จากคลิปที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ หลักการเพิ่มเข้าตัดออก ซึ่งเราจะมีทฤษฎีบทอยู่ 2 ทฤษฎีบทนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาลองใช้หลักการเพิ่มเข้าตัดออก แบบถือว่าเป็นการวอร์มอัพนะครับ เป็นการดูตัวอย่างเบื้องต้นเท่านั้นเอง ตัวอย่างนะครับ ถ้านักเรียน 25 คนเล่นฟุตบอล นักเรียน 32 คนชอบร้องเพลง นะครับ และมีนักเรียน 7 คนที่ชอบทั้งร้องเพลงและเล่นฟุตบอล ถ้าทุกคนชอบเล่น ฟุตบอลหรือชอบร้องเพลงแล้วนักเรียนทั้งหมดมีกี่คนนะครับ สิ่งที่ เราจะต้องทำให้เป็นก็คือจะสร้างเซต นะครับ ตัวนี้ก็อาจ เราก็สามารถสร้างได้ง่ายๆ ตัวนี้ก็จะเป็น A นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตของ นักเรียน ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ ชอบเล่นฟุตบอล B เป็นเซตของ นักเรียนที่ชอบร้องเพลงนะครับ ดังนั้น ก็จะเป็น เซต A B นะครับ ฟุตบอลกับร้องเพลง เสร็จแล้วเรารู้ว่า มีเงื่อนไขว่าทุกคนชอบ เล่นฟุตบอลหรือร้องเพลง แสดงว่าต้องอยู่ในเซตทุกคนจะต้องอยู่ในเซตนี้ นะครับ เซตใหญ่ๆนี้นะครับ ซึ่งก็คือ A union B นะครับ ดังนั้นเราหานักเรียนทั้งหมดจากขนาดของเซต A union B นะครับ ซึ่งโดยหลักการเพิ่มเข้าตัดออกนะครับ ก็ ขนาดของ A union B เท่ากับขนาดของ A บวกขนาดของ B ลบขนาดของ A intersect B นะครับ เนื่องจากสมาชิกใน A มีเท่าไหร่ ก็คือ 25 คนจากตรงนี้นะครับ สมาชิกใน B 32 คน A intersect B ก็คือชอบทั้งฟุตบอลและ ร้องเพลงนะครับ ชอบทั้งฟุตบอลและร้องเพลงมี 7 คนนะครับ เราก็สามารถคำนวณ ได้ออกมาเป็น 50 คนนะครับ ที่อยู่ใน A union B ซึ่งก็คือนักเรียนทั้งหมดนะครับ ถัดไป ตอนนี้นะครับมีนักเรียนทั้งหมด 1,207 คน นักเรียน 765 คนชอบส้มตำนักเรียน 453 คนชอบไก่ย่าง 290 คน 299 คนชอบทั้งส้มตำและไก่ย่างนะครับ นักเรียนที่ไม่ชอบส้มตำและไม่ชอบไก่ย่างมีกี่คน ตัวนี้เราจะ ต้องใช้ หลักการเพิ่มเข้าตัดออกทั้ง 2 ข้อนะครับ ตัวนี้ถ้าเราสร้างเป็นเซตนะครับ สร้างเป็นเซตมีเซตของนักเรียนที่ชอบส้มตำนะครับ B เป็นเซตของนักเรียนที่ชอบไก่ย่าง นะครับ ดังนั้น นักเรียนที่ชอบส้มตำหรือไก่ย่างมีนะครับมันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ชอบส้มตำ ก็จะต้องอยู่ใน A ใช่ไหมครับ หรือก็คือ Union ชอบไก่ย่าง Union B นะครับแต่ว่าเราต้องการ หาขนาดของมันก็คือขนาดของ A Union B โดยหลักการเพิ่มเข้าตัดออกนะครับ นักเรียนที่ชอบส้มตำ เดี๋ยวเรามาเขียนเป็นสูตรก่อนนะครับ คราวนี้ A มีสมาชิกเท่าไหร่ก็จากโจทย์ก็คือ765 B นะครับชอบไก่ย่างก็มี453ลบพวกที่ชอบทั้ง ส้มตำและไก่ย่างก็คือ299ซึ่งออกมานะครับเท่ากับ919นะครับ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ เราต้องการไหมไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือ สิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือจำนวนคนที่ไม่ชอบส้มตำและไม่ชอบไก่ย่างตัวนี้ก็คือ ชอบส้มตำหรือไก่ย่างอันนี้สิ่งที่เราจะไปใช้นะครับ เซต ของนักเรียนที่ไม่ชอบทั้งส้มตำ ก็คือ A complement intersect B complement นะครับ ก็จะเท่ากับ n จำนวน เอกภพสัมพัทธ์จำนวนสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์ทั้งหมดก็คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดลบ A union B นะครับซึ่งจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือ 1,207 คน ลบนะครับ919ได้ออกมาเป็น2 8 8นะครับ ลองดูโจทย์ข้อถัดไปครับ คราวนี้นะครับ มี นักเรียนทั้งหมด 2,092 คน แล้วเราก็บอกว่ามีเลือกเรียนภาษาจีนเท่านี้ เกาหลีเท่านี้ ภาษาญี่ปุ่นเท่านี้นะครับ แล้วก็มีนักเรียนที่เรียนทั้ง2ภาษาก็คือจีนและเกาหลี เกาหลีและญี่ปุ่น จีนและญี่ปุ่นนะครับคำถามคือนักเรียนที่ เลือกเรียนทั้งภาษาจีนเกาหลีและญี่ปุ่นมี กี่คนนะครับเราก็สร้างเซตไปก่อนว่าเซตของนักเรียนที่เรียนภาษาจีนให้เป็น A นะครับ B ก็ เซตนักเรียนเรียนภาษาเกาหลี C เป็นเซตของนักเรียนที่ เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับดังนั้นโดยหลักการเพิ่มเข้าตัดออกเราได้ ตัวนี้มานะครับ แล้วเราก็จากโจทย์นะครับ จากโจทย์ ตัวอย่างเช่น A นะครับขนาดของ A ก็คือ 1 2 3 3 2 นะครับเพราะว่า เรียนภาษาจีนนะครับ เรียนภาษาจีน 1,233 คนเป็นต้นนะครับ A intersect B นะครับก็คือเรียนภาษาจีนและเกาหลีเราก็ไปดูนะครับตัวนี้ 879ขออภัยครับ ภาษาจีนและเกาหลีตัวนี้เนาะ103 คนนะครับแทนเข้ามานะครับ คราวนี้สิ่งที่เรายังไม่ทราบนะครับก็คือขนาดของ A intersect B intersect C ซึ่งเราก็ติดค่าเอาไว้ก่อน นะครับ แต่ว่าตัวที่เหลือเรารู้ทุกค่าแล้วคำนวณออกมาเปลี่ยนข้างหาไป ได้ออกมา ขนาดของ A intersect B intersect C เท่ากับ 7 นะครับซึ่งไอ้เซต A intersect B intersect C ก็คืออะไรครับ A คือชอบเรียน คือ นักเรียนเรียนภาษาจีน intersection ก็คือและนะครับ และเรียนภาษาเกาหลีและ เรียนภาษาญี่ปุ่น นะครับตัวนี้ก็จะเป็น จำนวนของนักเรียนที่เลือกเรียนทั้ง 3 ภาษาดังกล่าว ซึ่งมีเท่ากับ 7 ในคลิปถัดไปเราจะ มีการใช้หลักการเพิ่มเข้าตัดออกที่ ซับซ้อนขึ้นนะครับ